เจ็ดลักษณะของคนที่เก่งจริงในที่ทำงานไปไหนก็มีใครอยากจะทำงานด้วยทั้งนั้นแหละ คนแรกคือมีทัศนคติในเชิงบวก มองเห็นโอกาสอยู่เสมอเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี ไม่ค่อยมีปัญหากับใครหรอกครับ ยินดีช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยซ้ำสองมีความมุ่งมั่นมานะอดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ คนนี้ถ้าได้รับมอบหมายงานนะครับ ไม่เคยทำให้เจ้านายผิดหวังเลย สาม ปรับตัวได้ดีเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่เคยกังวลเลยนะครับ ถ้ามีหน้าที่งานที่เพิ่มขึ้น และคนพวกนี้นะจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนที่อยู่แต่สิ่งแวดล้อมเดิมๆ สี่ มีความรับผิดชอบทำงานแบบไม่ต้องให้หัวหน้าหรือใครมาดูแล หรือว่าคอยตามทวงงานว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้ ห้า มีความคิดเป็นเลิศ คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา ไม่เคยอยู่ในกรอบเดิมๆ มีวิธีการใหม่ๆ มาทำงานจัดการให้ตัวเองพัฒนาอยู่เสมอ หก ทำมากกว่าที่สั่ง คนพวกนี้จะมีความรอบคอบทำงานมากกว่าที่ได้รับมอบหมาย ไม่จำเป็นต้องสั่งหลายรอบ แล้วเก่งในการดูภาพรวมทั้งหมด เจ็ด ทำงานเป็นทีมได้ คือสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นๆได้ รับฟังความคิดเห็นยึดเป้าหมายของทีมเป็นหลัก ให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงาน ถ้าเรามีคุณสมบัติใน เจ็ด ข้อนี้นะ ไม่ว่าเราจะไปสมัครงานที่ไหนแทนที่องค์กรจะเป็นฝ่ายเลือกเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายเลือกองค์กรด้วยซ้ำเพราะนี่คือ เจ็ด คนเก่งที่ใครๆก็ต้องการอยากจะทำงานด้วยทั้งนั้นครับ